อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะฮะไปดูการทำ Time Lapse นะฮะ ซึ่งจะเป็นการถ่ายแบบภาพนิ่งนะครับ ก่อนอื่นผมจะมาอธิบาย Time Lapse ก่อนนะครับ ซึ่ง Time Lapse ในที่นี้นะครับก็คือการเร่ง speed ของวิดีโอนะครับ ให้วิดีโอแบบนิ่งๆ ธรรมดาที่เราถ่ายธรรมดานะครับ ให้มันดูเร็วขึ้นนะฮะ ซึ่งมันจะมีหลายวิธีมากๆนะครับในการทำ Time Lapse นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายบนมือถือโทรศัพท์ แต่ก็เปลี่ยนเป็นโหมด Time Lapse หรือไม่ก็ถ่ายบนกล้องนะฮะ ที่ผมจะมาพาทุกคนไปดูเนี่ยนะครับก็คือการถ่ายแบบภาพนิ่ง แล้วถ่ายแบบหลายๆภาพมารวมกัน มาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปกัน
Grai grai grai. <laughs>
ปกติเลยตอนนี้มันร้อนมากครับ เราถ่ายน่าจะได้ประมาณ 90 รูป เราไปที่อื่นต่อไป ที่ผมไปทำนั้นก็คือการถ่ายภาพนะฮะทีละภาพแล้วก็ก้าวทีละก้าวนะฮะ ซึ่งจะเป็นการถ่ายแบบทีละภาพแล้วก็ช็อตอันนึง แล้วก็ก้าวอันนึง แล้วก็ช็อตอันนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายภาพหลายๆภาพแล้วก็มารวมกันมาเป็นวิดีโอนะครับซึ่งเราสามารถที่จะรวมภาพให้เป็นวิดีโอหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่กี่วินาทีนะครับ แต่ว่าที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือเราใช้ขาตั้งกล้องจะดีกว่านะครับ เพราะว่าขาตั้งกล้องจะช่วยให้เรานั้นไม่เมื่อยมือนะฮะ และก็ ไม่เหนื่อย ด้วยนะครับผม หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าวิธีการตั้งค่ากล้องเป็นยังไงนะครับ นะครับมาถึงจุดนี้นะครับ ผมให้เรา ดูตรงที่โหมดฮะให้เปลี่ยนเป็นโหมด M นะฮะซึ่งเป็นโหมด manual นะครับผมแล้วหลังจากนั้นให้เราดูที่จอนะฮะแล้วก็ปรับตรงที่ ISO นะครับหรือไม่ก็ ISO นะฮะ ให้ ต่ำกว่ายิ่งต่ำยิ่งดีครับผมถ้าเป็นแสงกลางวันนะครับแนะนำเป็น100นะฮะผมโอเคนะแล้วก็ speed shutter เนี่ยตามความเหมาะสมที่เราต้องการนะครับก็ โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูในโปรแกรม Premiere Pro กันเลยดีกว่านะครับ ไป คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะแล้วก็ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับผม Youth Graphic Studio นะครับช่องนี้เลยนะครับผมถ้าอยากให้ทำอะไรนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์ทุกคนนะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ Tengok ni.